สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้ฤกษ์ยามในการตรวจ test kit กันแล้วนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยก็ไปหลายหงหลายแห่งมาเหลือเกินนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้หลักการตรวจ Lateral Chromatography นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องทำความสะอาดบริเวณที่เราจะทำการตรวจก่อนนะครับพ่นแอลกอฮอล์ที่มือนะครับ แล้วก็พื้นผิวที่เราทำความสะอาดเนาะไอ้ไม่ใช่ พื้นผิวที่เราทำการตรวจนะครับฆ่าเชื้อให้ก่อนนะครับ ป้องกันการเกิดผลลบลวงแล้วก็บวกลวงนั่นเองนะครับ วันนี้จะตรวจทั้งหมด สอง อันด้วยกันนะครับ เพื่อ confirm นะครับ นี่ในกล่องก็จะมีนี่ครับ ตัวก้าน swab นะครับ วันนี้ก็จะทำอ่า nasopharyngeal swab กันนะครับ เพื่อความแม่นยำที่ดีมากขึ้น ชิ้นที่ สอง ก็จะเป็นตัว rapid test นะครับ มี leaflet หรือคู่มือให้นะครับ หลังจากนั้นเอ้ยแกะยากจังเลย อันต่อไปคืออะไร มันเป็นคอนเทนเนอร์นะครับสำหรับผสมตัวอ่า sample ของเราแล้วก็ reagent หรือน้ำยานะครับเข้าด้วยกันนะครับ อันดับแรกก็ขออนุญาต mix เบาๆนะครับ แต่ค่อนข้างไม่เบาแล้วนะเพราะว่า ฟองเต็มนะครับ บีบใส่คอนเทนเนอร์ของเราก่อนนะครับ บีบไปสักพักหนึ่งนะครับ มันก็เต็มแล้วแหละนะครับ หลังจากนั้นเอาวางไว้ก่อนนะครับ วางไว้สักช่วงหนึ่งนะครับ ต่อไปทำอะไรเอ่ย ต่อไปก็แกะตัว test kit ของเราออกมานะครับ อย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็วันที่ด้วยนะครับ ป้องกันการสับสนนะครับว่าเอออาจจะสลับคนก็ได้นะครับ ตัวผมเองก็เขียนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับกีตาร์นะครับ ยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่งทับหกห้านะครับ ต่อไปนี่ก็คือก้าน swab ของเรานะครับ เราจะทำการแหย่จมูกของเราเองนะครับ วันนี้ก็จะทำ nasopharyngeal swab นะครับ ก็ตรวจไปสองรอบ รอบแรกแหย่จมูกซ้าย รอบที่สองแหย่จมูกขวานะครับ นี่ครับ ตอนที่แหย่เข้าไปก็finale มากนะครับ หน้าตาอาจจะไม่ได้ดูดี ภาพที่ออกมาอาจจะไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะครับ แหย่ไปถึงไหน nasopharyngeal swab ก็แหย่ไปจนถึงจะโพรงจมูกหลังใบหูนั่นแหละครับ มันจะดังกึกนะครับ รู้สึกดังกึกก็หมุน สองสาม รอบนะครับ แล้วก็เอามาผสมกับ reagent ของเรานะครับ หมุนไปหมุนมานะครับ ให้ตัวเชื้อเนี่ยครับ มันมาผสมกับน้ำยาของเราเนาะ หลังจากนั้นก็ทำการปิดฝาลงนะครับ ปิดเสร็จก็ mix อีกนะครับ เพื่อให้เชื้อเนี่ยมันกระจายนะครับ หลังจากนั้นมาหยดครับ ผมหยดประมาณ ห้า หยดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า หยดนะครับ ผมหยดไว้ ห้า หยดเลย หลังจากนั้นรอ สามสิบ นาทีนะครับ พอครบ สามสิบ นาทีเราก็จะมาดูผลกันนะครับ นี่ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ ก็ผลเป็น negative ทั้งคู่นะครับ ขึ้นขีดแค่ตรง control อย่างเดียว ตัวสองอันเพื่ออะไรนะครับ เพื่อเป็นการ confirm ตัวผมเองนะครับ เราปลอดภัยแล้วนะครับ สู้ๆนะครับ